สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักสุขภาพค่ะ รายการดีที่จะพาคุณไปไขข้อข้องใจทุกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะ แล้วก็วันนี้เหมียวพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณศูนย์ MRI โรงพยาบาลแมคคอมิกเนี่ยซึ่งวันนี้เราก็จะไปทำความรู้จักกับเจ้าเครื่อง MRI ค่ะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วใช้ทำอะไรกันบ้างนะคะตามเหมียวมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์อดุลวรินทรเวชท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแมคคอมิกนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศห้องที่ญาติของผู้ป่วยจะมารอรับใช่ไหมคะบรรยากาศสดใสมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าตอนนี้นะคะสิ่งที่เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักก็คือศูนย์ตรวจ MRI นะคะเจ้า MRI นี่คืออะไรคะคุณหมอคะ
เอ่อ MRI เนี่ยคือเครื่องสร้างภาพด้วยคลื่นสะท้อนในสนามแม่เหล็กนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าภาษาไทยนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นเครื่องมือการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุดในเวลานี้ที่สอดคล้องกับต่างประเทศนะครับโดยอาศัยเทคโนโลยีชั้นสูงคือหลักของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในการแสดงภาพ
ค่ะ
การส่วนต่างๆของร่างกายให้ดูเสมือนจริงนะครับ สามารถ มองเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำ สามารถช่วยวินิจฉัยโรคได้ถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น
ค่ะ
ทำให้แพทย์มีศักยภาพในการวางแผนการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างถูกต้องและแม่นยำที่สุดครับ
ค่ะแล้วอย่างกรณีไหนคะที่ผู้ป่วย ถึงจะต้องเข้ามาใช้ตรวจกับเครื่องนี้ค่ะ
ครับว่าที่จริงเครื่องเอ็กซเรย์แม่เหล็กเนี่ยสามารถตรวจส่วนต่างๆของร่างกาย ตั้งแต่สมองจนถึง นิ้วโป้งเลยได้ได้ทุกส่วนของร่างกาย
ได้ทุกส่วนเลยนะคะ
ครับแต่ว่าที่ใช้ที่มากที่สุดก็คือโรคของข้อและกระดูกเช่นโรคกระดูกคอทับเส้นประสาทโรคกระดูกหลังทับเส้นประสาท และ สำหรับนักกีฬาที่นักกีฬาอาชีพหรือนักกีฬาที่เล่นกีฬามากๆอย่างที่อเมริกาเรามีนักกีฬาอาชีพ เยอะเช่นนักกีฬาบาสเกตบอลนักกีฬาฟุตบอลอเมริกันฟุตบอลบ้าง นักกีฬาเทนนิสที่เป็นโรค ที่เล่นกีฬาหนักๆเนี่ย
ค่ะ
เส้น เส้นเอ็นที่หัวไหล่ขาดซึ่งเอ็กซเรย์ธรรมดามองไม่เห็นแล้วก็ ตรวจก็บางครั้งก็ตรวจยากที่จะพิสูจน์ได้ ข้ออย่างในข้อเข่าเนี่ยกระดูกอ่อนขาดเนี่ยนักกีฬาฟุตบอลไม่สามารถลงเล่นได้เพราะเจ็บแต่นี้ เอ็กซเรย์แม่เหล็กเนี่ยสามารถ ถ่ายออกมาแล้วมองเห็นว่ากระดูกอ่อนที่เข่าขาดหรือเส้นเอ็นที่ไหล่ขาดแล้วก็แพทย์ก็จะทำการผ่าตัดนักกีฬานั้นๆโดยใช้กล้องไม่ใช่มา ใช้ผ่าตัดแบบสมัยโบราณต้องเปิดแผลยาวเดี๋ยวนี้เราเจาะแผล
ค่ะ
ยาวประมาณแค่ หนึ่งเซนติเมตรแล้วก็ผ่า
มันนี้
แล้วใช้กล้องไปเอาส่วนที่กระดูกอ่อนมันขาดที่เข่าแล้วก็
ค่ะ
สามารถไปไป รีแพร์หรือซ่อมแซม เส้นเอ็นที่ขาดที่ไหล่ นักกีฬาก็ พัก สามสี่ อาทิตย์พอเส้นเอ็นมันหายก็กลับไปเล่นนักกีฬาเล่นกีฬาได้ตามปกติเพราะว่า นักกีฬาอาชีพที่ประเทศอเมริกาเนี่ย ถ้าเขาไม่สามารถลงไปเล่นเหมือนเดิมได้เนี่ย ขาดรายได้ปีหนึ่งเป็นอาจจะเป็นพันล้านบาทก็ได้เพราะนั้นจึงมีความสำคัญมากที่มีเครื่องมือชนิดนี้เกิดขึ้นนะครับ
ช่วยในการวินิจฉัยโรคนะคะแล้วอย่างกรณีที่ผู้ป่วยที่เขาต้องมาวินิจฉัยอย่างเงี้ยค่ะ
วินิจฉัยโรคครับ
ต้องใช้เวลานานไหมคะ ต่อการตรวจหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ ตรวจแต่ละครั้งก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับการตรวจแต่ละครั้ง
ค่ะ
ใช้อันที่สองนอกจากกระดูกข้อแล้วใช้เอ็กซเรย์สำหรับ เป็นโรคทางสมองเช่น เส้นเลือดตีบไปเลี้ยงสมอง เลือดออกในสมองเลือดเนื้องอกในสมองก็สามารถจะทำได้อันนี้เครื่องนี้บอกได้ชัดเจนที่สุดครับ
อืม ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นโรคที่พอเป็นวินิจฉัยแล้วสามารถที่จะทราบได้เลยว่าเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรในร่างกายของเรานะคะ
ครับ
ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมมากจริงๆค่ะ แต่ว่าอยากจะถามคุณหมอค่ะว่าเกี่ยวกับเครื่องนี้ค่ะ เครื่อง MRI คนที่เขาจะเข้ามาตรวจนะคะ มีข้อห้ามไหมคะว่าเป็นลักษณะแบบนั้นแบบนี้เข้ามาตรวจไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ มีข้อห้ามไหมคะ
ก็ก็ก็มีบ้างเหมือนกันคือผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดเช่น ผ่าตัดที่เขาเรียกว่าทำบอลลูนที่ขยายเส้นเลือดหัวใจนะครับเขาเรียก ใส่สเตนต์
ค่ะ
โดยใช้ใช้คลิปที่ไป ห้ามไม่ให้เลือดออกเนี่ยคลิปอันนั้นก็สามารถจะเคลื่อนได้แต่อย่างไรก็ตามผู้ป่วยไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าก่อนจะทำ
ค่ะ
เอ็กซเรย์แม่เหล็กก่อนจะทำตรวจ MRI ทุกครั้งเนี่ย technician จะถามประวัติคนไข้ก่อนถ้าผู้ป่วยมีประวัติอย่างนี้เราก็ไม่แนะนำให้ทำจะใช้วิธีอื่นที่จะทำนะครับ
อืม จะมีการตรวจสอบเบื้องต้นกันก่อนนะคะ
ครับ แต่แต่ข้อดีที่ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือว่า เครื่องแม่เหล็กไฟฟ้านี่ไม่มีแสง รังสีเหมือนกับเอ็กซเรย์ธรรมดาหรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คนไข้จะรับแสงรังสีจำนวนหนึ่งแต่นี่ถ้าทำไปมากๆรับแสงรังสีมากๆก็กลายเป็นมะเร็งได้แต่ว่าไม่ตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กนี้ไม่มีคลื่นรังสีสามารถตรวจได้คนไข้ ทุก ทุกวัยตั้งแต่เด็กเกิดใหม่จนถึงแม้แต่คนท้องก็สามารถตรวจ ใช้แม่เหล็กไฟฟ้าตรวจได้จะไม่กระทบกับลูกที่อยู่ในครรภ์นะครับเพราะไม่
โอ้โหเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะตรวจได้ทั้งร่างกายไม่พอยังทุกวัยด้วยนะคะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยวินิจฉัยโรคนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สงสัยค่ะคุณหมอคะ ก็คือเรื่องของเครื่อง MRI เนี่ยค่ะ มีค่ารักษาแพงไหมคะ
ครับคือคือขึ้นกับว่าตรวจส่วนใดของร่างกาย
ค่าใช้จ่ายแต่ละครั้ง ค่ะ
ราคาค่าเฉลี่ยการตรวจเนี่ยราคาตั้งแต่ สี่พัน บาทถึง แปดพัน บาทที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้ากรุงเทพก็
อืม
หมื่นถึง หมื่นห้าพัน บาทเชียงใหม่ราคา
ค่ะ
ราคาถูกกว่าเราตรวจได้ถูกกว่าเพราะว่ากรุงเทพค่าใช้จ่ายคงแพงกว่าครับ แล้วก็
มีการแยกเป็นเป็นอ่าเป็นอวัยวะอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับมีมีแยกเช่นจะตรวจ สมองอย่างเดียวเนี่ยก็สมองตรวจหลายรูปเนี่ย ก็ประมาณ แปดพัน บาทถ้าตรวจข้อข้อเข่าอย่างเดียวอาจจะ
ค่ะ
สี่พัน บาทแยกเป็นส่วนต่างๆของร่างกายก็ ราคาก็อยู่ในประมาณ สี่พัน ถึง แปดพัน บาทครับ
ค่ะ การวินิจฉัยด้วยเครื่องมือนี้จะเป็น เอ่อส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยภายหลังไหมคะ
ไม่มีเลยครับ คือคือ การวินิจฉัยเนี่ยอย่างที่ผมบอกเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แสง เอ็กซเรย์เพราะฉะนั้นไม่มีไม่มี radiation ไม่มี แสงเอ็กซเรย์มนุษย์เราทุกคนขณะนี้เรายืนยืนอยู่บนผิวโลกได้เพราะว่าเรามี พระเจ้าสร้างแม่เหล็กที่อยู่ใต้ผิวโลกก็เราไม่เราก็อยู่บนพื้นดินได้เราไม่หลุดลงลอยไปไปในอวกาศเพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยก็
ค่ะ
ก็ร่างกายก็อยู่ในสนามแม่เหล็กตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ค่ะ ด้วยความที่เครื่อง MRI ทำงานด้วยสนามแม่เหล็กเนี่ยค่ะคุณหมอคะ อย่างกรณีที่ผู้ป่วยที่เขาอยากจะวินิจฉัยโรคผ่านเครื่องนี้ แต่ว่าในร่างกายของเขาอาจจะมีอะไรที่เป็นเหล็ก สามารถใช้เครื่องนี้ได้ไหมคะ
ครับ อันนี้คำถามดีมากคือ โดยเฉพาะผมเป็นหมอผ่าตัดกระดูกเนี่ยเวลาเราบางครั้งผ่าตัดกระดูกเราใช้เหล็กซึ่งเขาเรียกสเตนเลสหรือว่าไทเทเนียม
ค่ะ
เข้าไป ยึดกระดูกและใส่สกรูซึ่งเป็นไทเทเนียมอันนี้ใช้ได้ครับเพราะอันนี้ไม่ใช่เป็นเหล็กซึ่งซึ่งดูดโดยแม่เหล็กได้อันอันอันนี้สามารถจะทำตรวจโดยแม่แม่เหล็กไฟฟ้าได้ครับ
อื ม จะส่งผลกระทบอะไรไหมคะเกี่ยวกับการอ่านภาพที่ออกมา
ไม่มีครับไม่ไม่ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย ก็คือสามารถที่จะใช้เครื่องนี้วินิจฉัยโรคได้เหมือนกับผู้ป่วยทั่วไปที่เขาไม่ได้มีเอ่อสิ่งปกติที่ผิดจากธรรมชาติเข้าไปอยู่ในร่างกายได้เลย
ครับ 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 ที่ที่ห้ามอย่างเดียวก็คนไข้โรคหัวใจที่ใส่เขาเรียก pacemaker ที่สำหรับกระตุ้นให้หัวใจทำงานเป็นปกติอันอันนี้ห้ามทำเพราะว่าไอ้
ค่ะ
pacemaker เป็นเป็นเหล็กธรรมดาซึ่งเครื่องนี้มันจะดูดออกมาได้เหมือนกันครับครับ
อืม อ๋อซึ่งอันตรายมากใช่ไหมคะ
ครับเพราะฉะนั้น technician เขาจะถามประวัติของคนไข้ก่อนเสมอก่อนที่เอามาทำ MRI นะครับ
เอ๊ะแล้วอย่างกรณีนี้นี่ถ้าเขา ไม่สามารถตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องนี้ได้
เขาก็อาจจะใช้วิธีอื่นเช่นใช้เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แทนครับ
จะทำยังไงอะคะ อืม
คือคือโรงพยาบาลแมคคอร์มิคขณะนี้เรามีศูนย์เอ็กซเรย์ MRI และศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มีทั้งสองอย่างเพราะนั้นแพทย์สามารถจะเลือกสั่งว่าเออบางทีเป็นโรคนี้เนี่ยใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เช่นเป็นโรคหัวใจเนี่ยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จะให้รายละเอียดของหัวใจได้มากกว่าเอ็กซเรย์แม่เหล็ก
ค่ะ อืม
เอ็กซเรย์แม่เหล็กก็ให้รายละเอียดทางสมองรายละเอียดทางกระดูกและข้อมากกว่า ศูนย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เรามีทั้งสองอย่างขณะนี้ซึ่งซึ่งสามารถจะแนะนำคนไข้ได้ครับ
ค่ะ อย่างกรณีที่เมื่อสักครู่นี้เห็นพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเอ็กซเรย์นะคะ มันจะมีกรณีที่แบบว่าถ่ายถ่ายออกมาแล้วแสดงผลจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็ออกมาผ่านทางฟิล์ม สองแบบนี้ต่างกันไหมคะ
ครับคือคือคือตอนนี้เรา พยายามจะใช้ฟิล์มน้อยที่สุด สมมติว่า คุณเป็นผู้ป่วยที่ต้องการมาตรวจ MRI นะครับ
ค่ะ
หลังจากเข้าไปอยู่ในเครื่องเรียบร้อยเครื่องจะบันทึกออกมาเป็นภาพซึ่ง พอทำเสร็จเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบนาทีภาพอันนั้นจะถูกใส่เข้าไปในซีดี ก็จะมอบซีดีให้คุณเลยเอากลับไปบ้านได้
อืม
แต่นี้ผลการอ่านเขาจะคุณหมอที่ส่งมาเนี่ยเขาจะให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางเอ็กซเรย์อ่าน ผลของเอ็กซเรย์ MRI นี้อ่านอีกทีหนึ่งพออ่านผลเรียบร้อยแล้วเราก็จะส่งผลอันนี้ไปให้แพทย์ ซึ่งเป็นเจ้าของคนไข้ที่ส่งมา
ค่ะ
เป็นหน้าที่ของแพทย์เจ้าของคนไข้ต้องอธิบายว่าพบอะไรบ้างแล้วต้องรักษาอะไรต่อไป เราเราไม่เราไม่รายงานผลให้คนไข้โดยตรงแต่คนไข้สามารถ รับซีดีซึ่ง ออกมาเป็นรูปภาพเอาไปเปิดให้ซีดีให้แพทย์ที่ไหนดูก็ได้ครับ
ค่ะ ก็คือผลจะตรงกันนั่นเอง
ครับผลจะตรงกันแล้วก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม เราทำดิสให้เสร็จเลยครับ
อ๋อค่ะ ไม่ได้มีความแตกต่างกันเรื่องของราคานะคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ครับ ครับ
ค่ะ แล้วสำหรับผู้ที่จะมาเข้ารับการตรวจวินิจฉัยโรคด้วยเครื่อง MRI ค่ะคุณหมอคะ ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ ต้องแบบมีอดอาหารอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่มีครับมาทานอาหารได้เป็นปกติไม่ต้องงดอาหารอะไรเลยเพียงแต่ว่าเข้ามาเนี่ยอย่างห้องที่เรานั่งเนี่ยเป็นห้อง
ค่ะ
ซึ่งญาตินั่งรอญาติก็จะนั่งรออยู่ที่ห้องนี้แล้วก็ผู้ป่วยเองจะเดินเข้าไปในห้องซึ่งเราเตรียมไว้ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเรามีห้องสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
มีตู้สำหรับเก็บล็อกเกอร์สำหรับเก็บของมีค่าต่างๆแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้แน่ใจเอาของที่เป็นแม่เหล็กเช่น
ค่ะ
บัตร credit card ต้องเอาออก
อ๋อ
ถ้าถ้าบัตร credit card เข้าไปในห้อง MRI เนี่ยมันจะเสียเลย
เอ ทีเอ็ม เสียเลย
<laughs> ใช้ไม่ได้เลยครับ
เหรอคะ
เนี่ยบัตร credit card พวงกุญแจปากกาอะไรทุกอย่างเอาออกหมดนาฬิกาก็ต้องถอดต้องหัวอะไรต้องถอดออกหมดที่ที่แผนกครับ
ตุ้มตุ้มหูอะไรที่ อ๋อค่ะ
ก็เข้าไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแล้วของมีค่าต่างๆเก็บใส่กุญแจ กุญแจก็คนไข้เก็บไว้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวพอทำเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวกลับนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ย เราเราทำได้โดยไม่ต้องฉีดยาให้หลับหรือดมยาสลบ เครื่อง MRI รุ่นนี้ที่เราซื้อมาเนี่ย ซื้อมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับทางเนเธอร์แลนด์เป็นเครื่องที่ใหม่ที่สุดของบริษัทฟิลิป
ค่ะ
มันมีช่องกว้างกว่าเครื่องเดิมเครื่องเก่าเนี่ยมันมันช่องแคบเพราะนั้นคนไข้เข้าไปอยู่แล้วมันจะรู้สึกอึดอัดอันนี้เราเราช่องกว้างกว่าแล้วก็ สำหรับทำส่วนต่างๆของร่างกายเช่นทำเข่าทำหลังเนี่ย หัวและส่วนหน้าโผล่ไป ด้านบนของเครื่องคนไข้ก็หายใจสะดวกแล้วก็ไม่อึดอัด เครื่องเก่าๆที่ใช้กันอยู่ บางครั้งว่าขณะทำเนี่ยเครื่องแม่เหล็กมันเสียงดังคนไข้ก็รำคาญแต่เครื่องใหม่ๆเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยเขามีหูฟังแทนที่จะฟังเสียงเครื่อง เป็นเสียงเราเปิดเสียงดนตรีให้ให้ ผู้ป่วยฟังก็คนไข้ก็รู้สึกสบายใจครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่นอกเหนือจากจะทำให้คนไข้ผ่อนคลายแล้วยังได้ผลในการวินิจฉัยโรคได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเครื่องตรวจ MRI กันนะคะแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ